สรุปผลปฏิบัติงานปีงบประมาณ 2566 ไตรมาส 1 และ 2 นางสาวลัคนาบัวดำ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี นำเสนอตามตัวชี้วัดในการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลสารสนเทศ ได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้ในการวางแผนปฏิบัติงาน เช่น ข้อมูลพื้นฐานตำบล ข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่น ข้อมูลผู้นำท้องถิ่น ข้อมูลเครือข่าย ข้อมูลผู้สูงอายุ ข้อมูลผู้ไม่รู้หนังสือ ข้อมูลผู้พิการ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติงาน ปฏิทินปฏิบัติงาน มีการสำรวจข้อมูลความต้องการในพื้นที่ โดยมีการร่วมประชุมหมู่บ้านในพื้นที่ จัดทำแผนปฏิบัติงาน โครงการ แผนจัดกิจกรรม ให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ และตรงกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน. ความสำเร็จในการจัดทำแผน ส่งผลให้การปฏิบัติงานทันตามเวลาและได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการรู้หนังสือ รับผิดชอบจัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 35 คน โดยร่วมจัดทำหลักสูตร และจัดกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนผู้สูงอายุ ตัวชี้วัดที่ 5 จำนวนกิจกรรม โครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงาน และติดตามผล สามารถดำเนินการได้ 10 กิจกรรมดังนี้ 1. การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในพื้นที่ตำบลทุ่งเตาใหม่ ตำบลเพิ่มพูนทรัพย์ ตำบลพรุพรี และตำบลน้ำพุ 2. การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 3. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมง 4. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรระยะสั้น 31 ชั่วโมงขึ้นไป 5. กิจกรรม สัปดาห์สร้างสุขสร้างอาชีพ ประจำปีพุทธศักราช 2566 6. กิจกรรมการเพาะพันธุ์ไม้พื้นถิ่นสร้างอาชีพสร้างรายได้ 7. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต 8. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน 9. การจัดการศึกษาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 10. การจัดกิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ตัวชี้วัดที่ 6 จำนวนผลงานตามนโยบายเร่งด่วน สามารถดำเนินการได้ 10 กิจกรรม แยกตามจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2566 ดังนี้ 1. การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย จำนวน 5 กิจกรรม 2. การยกระดับคุณภาพการศึกษา จำนวน 2 กิจกรรม 3. การสร้างโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย จำนวน 3 กิจกรรม 4. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน จำนวน 1 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย จำนวน 9 กิจกรรม ดังนี้ 1. งานองค์กรนักศึกษากศน.อำเภอบ้านนาสาร 2. งานนิเทศกิจกรรมการศึกษานอกโรงเรียน 3. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านงานวันขวัญข้าวโรงเรียนบ้านเขาน้อย ตำบลลำพูน 4. กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ณ เทศบาลตำบลพรุพลี 5. กิจกรรมจิตอาสา 6. การประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดสารเสพติด 7. จัดนิทรรศการวันฟิลเดย์ ณ สวนสละอาทิตย์ 8. กรรมการกำกับห้องสอบการสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 9. กิจกรรมการแนะแนวอาชีพ โครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด อำเภอบ้านนาสาร